เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ กลับมาในเกม FIFA Online สาม กันเช่นเคยนะ มีของมาเปิดอีกแล้วก็เหมือนเดิมนะ ก็เป็นอันนี้เลยครับ Holliday Lucky นะเหมือนเดิมเสี่ยงดวงวันหยุดสุดพรีเมียมนะครับ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กล่องด้วยกันนะ ก็เห็นว่ามันคุ้มนักคุ้มหนา แล้วก็จะครบสี่ สองปีแล้วครับ มันยังไม่มีไอเทมใหม่อะไรมานะ ก็ตามที่บอกไว้นะครับ ก็จะมาจัดอันนี้กันต่อนะ โอเค มา ขอให้ได้ World Best สักใบเถอะนะครับ ยาวกันไปเลยครับโอเคครับ ก็หมดกันไปแล้วนะ ดูที่ว่าได้อะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเปิดกุญแจทอง สิบเจ็ด อันก่อนนะ คือไปดูหลายๆคนเปิดนะครับ ก็จะเห็นว่ากุญแจทองมันชอบลง ลงเป็นหลักสิบนะ ยี่สิบ สิบ อะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้ได้มา สิบเจ็ด นะครับ โอเคครับ เปิดต่อเลยนะ แจทอง สิบ ยูครับ สิบเจ็ด กล่องโอเคครับ มาดูกันนะครับ ได้เงินจากกล่องทองไม่นับแล้วกัน นับเฉพาะที่ได้จากกล่อง Holiday นะ อ่า ยี่สิบสี่ ล้าน บวก สิบห้า สามสิบเก้า ล้านครับ แล้วก็อีก ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า เจ็ด ล้าน สี่สิบหก นะครับ สี่สิบหกจุดห้า ล้านละ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ เพราะว่า ถ้า แสนแครสมันได้ กล่องเงินประมาณสองกล่อง สองกล่องเนี่ยให้ไปห้าสิบล้านนะครับ นี่ได้มา สี่สิบหกจุดห้า แล้ว เปิดนักเตะ สี่เอ็ม นี่ยังไงก็ ยังไงก็ออกนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ ชื่อนี่ไม่ต้องไปหวังนะ ร้อยชื่อก็ไม่ต้องไปหวังครับ เรา หวังที่ สามร้อย ชื่อนะครับ ยี่สิบสาม ใบครับ มา มารัวกันเลยนะ โอเค มาครับ ครั้งนี้ขอด็อกบาลามอสหน่อยเหมือนกัน โอเคครับ รัวไปเลยครับ ฟึบ อิวานโนวิกครับ เฟิร์นทอมเกนครับ มิคาโดคาวาโยครับ วิย่าครับ แม็กกรีดี้ครับ นานี่ครับ มาเซโลครับ ด็อกบาลามอสหน่อย ชิชาริโต้ครับ ไมเคิลคาริกครับ สไนเดอร์ครับ จะหมดแล้ว ตัวโหดยังไม่มาเลย ตัวเต็งครับ เฟเชอร์ตัวสุดท้าย โอ้โห ไม่มานะครับ หืม ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเลย มีคนแซวว่า นี่ top สามร้อยหรือ top สามสิบนะครับ โอ้โห ครั้งที่แล้วนี่ ได้มันก็หึมมาก โอเค เดี๋ยวนับให้เลยนะครับ สอง อันนี้เป็นสามแล้วกัน ห้า เอ็ม นะ หก หก เก้า เอ็ม เก้า เอ็ม นะ ตัวอื่นไม่นับนะครับ โอเค มาที่ ร้อยชื่อกันบ้างนะครับ ร้อยชื่อขอทีละใบนะครับ มาครับตัวแรก อู้ยบลาเลย <laughs> โอ้โห ตัวแรกโหดขนาดนี้ตัวที่สองจะขนาดไหนครับ ลามอสด็อกบา โอ้โห ดานิเอลเวส โอ้โห เอาสามร้อยไม่ดีอะร้อยหนึ่งนี่ยังแจ่มนะครับ โอเค ตัวที่สาม โอ้โห สมอลริง คิงสมอลรวยนะ โอเค ตัวที่สี่ครับ มาครับ ตัวที่สี่ครับ โอ้โห แลมเพิร์ด แลมพาร์ดนะครับ โอเค ตัว โอเค สองใบสุดท้ายนี่ขอ ขอเปิดใหม่นะ เพราะว่าเคยแบบเปิดใหม่ สองใบสุดท้ายแล้วได้รามอสมานะครับ โอเค อย่ารอช้าครับ ใบแรกครับ ใบแรกมันจะเป็นใบที่ดีเสมอนะครับ โอเค โอ้โห ชามาร์ค โอเค ลามอสซอกบาร์มาไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปครับ โอ้โห อิวานโนวิกอีกแล้ว โอเค มา อ้าว ลืมนับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรวบยอดทีหลัง ห้าสิบชื่อครับ ซึ่ง ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ตัวดีๆเลยนะ ถูกสุดที่จะได้ครับ คือนานี่ประมาณ เท่าไหร่ หกแสนกว่าปะเนี่ย หกแสนสี่นะ ก็คือประมาณ สิบตัวหลังนะครับ แต่เราไม่เอาหรอก เราเอาสิบตัวบนนะครับ มาครับ นับสามเหมือนเดิมนะครับ ครับ หนึ่ง สองครับ และสามไปครับ โอ้โห คาซิยาส ก็ยังดีก็ไม่ได้ตัวหลักแสนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น ไอ ดี ที่ผูก ห้าสิบ ชื่อไว้หรือเปล่านะ ห้าสิบ ชื่อเปิดไม่เคยได้ตัวดีเลยนะครับ โอเคไปดูกัน เอาเวสครับ แปด อันนี้เป็น โอเค นอกนั้นไม่นับละ สามสิบเอ็ด หักลบภาษีไปก็สักประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ รวมทั้งหมดเงินด้วยก็ประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าดวง ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือไม่ได้ตัวหลัก สิบ ล้านขึ้นไปเลยนะครับ ก็เลย จะถามว่าคุ้มไหมก็ยังคุ้มกว่าแพ็คเงินนะครับ โอเค ก็ มีแพ็คนี้แพ็คเดียวแหละครับ ที่ ที่สามารถมาทำลายแพ็คเงินได้นะครับ ไม่งั้น ซื้อเงินมานี่ไม่ได้เปิดลุ้นอะไรกันเลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปด้วยคงเป็นอิบรานะ น่าจะแพงสุด เช่นเคยครับ อิบราปีนี้คมเร็วนะ แต่ว่าความแข็งอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับแบบชนปิวอะครับ มันก็ยังมีความแข็งอยู่นะ แล้วก็มันเป็นอิบราที่มันไม่ห้าดาว มันก็เลยดูแบบดูไม่ใช่อิบรานะ <laughs> ก็โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็รอดูกันได้เลยนะครับว่าครบ สอง ปี FIFA Online สาม จะมีอะไรเดี๋ยวก็คงจะทำมาให้ดูกันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ